I Love Thailand สนับสนุนโดย สี่ จี Plus จาก True Move H New Vios เอส ซี บี ePassbook
เอาเสียงครับ
I Love Thailand ช่วงนี้เราจะไปเที่ยวกันนะคะ แต่ก่อนจะไปเที่ยวกันไปชมของรางวัลในวันนี้นะคะ
มาแล้ว
ชุดเซรามิกนะคะศิลาดลซึ่งเป็นภูมิปัญญาล้านนาแท้ๆนะคะ อย่างนี้ได้รับทุกคนเลย
เกมท่องเที่ยวไทยสนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ไปเที่ยวดีกว่า
มา
สถานที่แรกที่เราจะไปเที่ยวกันในวันนี้ก็คือที่นี่ค่ะ นี่ไง รู้ยัง รู้แล้วกดไฟนะ
โอ้
ที่ไหน ปราสาทหินพนมรุ้ง
โอ้โห
ผมกดแต่
จะวางถูกหรือไม่จะใช่ปราสาทหินพนมรุ้งหรือเปล่า
อยู่บุรีรัมย์นะ
ไปดูกันค่ะ
พูดมาเลยนะ
อามาวางหน่อยโอ้ดื่มดื่มกาแฟจากแก้วศิลาดลแล้ว
ไหนนะ
อยู่ไหน
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์อยู่ไหน
บุรีรัมย์
อีสานใต้
ตรงนี้บุรีรัมย์อยู่ตรงนี้นะใช่ป่ะใช่ป่ะ
ถูกแล้ว ไม่ใช่วาง
ชัวร์นะชัวร์นะ
คุณคุณคุณอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ผมอยู่คนละฝั่ง
กลับฝั่งค่ะกลับฝั่งค่ะวางได้แล้วกลับไปกลับไป บุรีรัมย์
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูกันว่าปราสาทหินพนมรุ้งบุรีรัมย์อยู่ตรงนี้ของแผนที่หรือเปล่าค่ะไปดูกัน
แวบ
อุ้ย
นิดเดียวเอง
นิดเดียวเองไม่เป็นไรค่ะรับไปก่อนหนึ่งคะแนน บุรีรัมย์เนี่ยนะคะนอกจากจะมีสนามฟุตบอลแล้วเนี่ยเราก็ยังมีปราสาทหินพนมรุ้งด้วยอยู่บนภูเขาพนมรุ้งนะคะที่นี่เนี่ยสร้างขึ้นเพื่อเป็นเทวาลัยที่ประทับของพระศิวะ พระองค์ที่ประทับอยู่บนยอดเขาไกรลาสนั่นเองนะคะเรามีเพลงที่วงคาราบาวเคยแต่งขึ้นมา
อ๋อใช่ใช่
ที่ปราสาทหินพนมรุ้งมีทับหลัง
ทับหลังเอาทับหลังขึ้นไปเอาไมเคิลแจ็คสันขึ้นมา
ใช่นั่นคือทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์
เอาใช่ด้วยเว้ย
ใช่ค่ะเอาไมเคิลแจ็คสันคืนไปเอาพระนารายณ์คืนมาหมายถึงทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์นี่คือปราสาทหินพนมรุ้งเราไปสถานที่ที่สองกันนะคะว่าเราจะไปไหนไปดูกัน
เอาเลยเลย
ขอโทษ
ทราบยัง
ผาสิงอะไรสักอย่างอ่ะ
ตอบค่ะ
เหลียวเหลียว
อ่าผาสิงเหลียวครับ
เหลียวเหลียวให้ตอบตรงนี้เลยเหลียวไม่ได้ตอบตรงนี้เลย
ผาสิงเหลียวครับ
ผาสิงเหลียว ถูกไม่ถูกก็ไม่รู้แต่ถ้าถูกเนี่ยต้องวางให้ตรงด้วยนะคะผาสิงเหลียวใช่หรือเปล่า อ่ะอยู่ไหนมานี่แล้ว อันนี้ปรึกษาได้ อยู่จังหวัดอะไรยากมาก
ไม่รู้ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่ต้องไม่ต้องไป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 
เป็นครั้งแรกที่ไม่รู้จะวางตรงไหนเดาเลยเราเลย
เดาเดาหมด
เดาเลย
อืม
ตรงนั้นน่าจะเป็นจังหวัดอะไร
จังหวัดอะไร
อุบล
ใช่ใช่เหรอ
โก๊ะ
ไม่มีทางมันไม่มีทางจะอยู่ตรงนั้นได้เพราะมันเป็นคำว่าผาเนี่ยมันจะต้องอยู่ที่มีภูเขามาถึงเป็นผาอันนั้นไม่มีภูเขาเลย
แต่อุบลมีผาแต้มไม่ใช่เหรอ
ผาแต้ม
ใช่ผมเพ้อเจ้ออะไรครับ
เราจะไม่ปล่อยให้ใครพูดอะไรอีกแล้วเพราะไม่มีใครรู้เลยว่าผาสิงเหลียวอ่ะจริงๆแล้วอยู่ที่ไหน
สิงห์บุรี
ไปดูค่ะสิงห์บุรีหรือว่าอุบลหรือว่าที่ไหนกันแน่ในโลกนี้
นั่นไง
เชียงใหม่เจ้า
ต้องขึ้นไปเหนือ
ผาสิงเหลียวเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ใหม่นะคะอยากจะให้พวกเราได้ไปเป็นสถานที่แนวแบบแกรนด์แคนยอนเป็นสถานที่ที่สวยงามมากอยู่ที่จังหวัดเจียงใหม่เจ้า
โอเค
สวยมากๆเลยนะคะ ไปดูซิว่าอีกที่หนึ่งจะอยู่ในภาคไหนและเป็นที่ใดนะคะไปดูค่ะไปดู
หิน
ฮะ
อะไรขาวๆนี่แหละเดี๋ยวนะ
มอหินขาว
คะ
มอหินขาวใช่ครับผมพี่ก้องพี่ก้อง the best อะ the best พี่ the best พี่คือ the best
พี่ก้องดีมากเลยค่ะ
หินขาว
มันอาจจะเป็นมดหิวข้าวก็ได้
ขอแค่นั้นที่มานี่ขอ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปอัพ เฟซบุ๊ค กันนะคะที่สถานที่ท่องเที่ยวมดหิวข้าว คงจะถ่ายออกมาสวย มอหินขาวใช่หรือเปล่าไปดูกัน
อยู่แถวอีสานเปล่าให้มันเป็นมอ
มอหินขาว
สิงห์บุรีเหรอจังหวัดอะไร
พี่ก้อง
โคราชเหรอ
ชัยภูมิ
โคราช
ชัยภูมิ
ชัยภูมิจบ
แต่ผมชอบมากเลยตอนที่พี่ก้องมอหินขาวถูกเฉยเลย พี่พี่รู้จักไหมฮะถามจริง
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ก็เดาเอาไง ตอนแรกผมก็จะมดหิวข้าวแหละตอนแรกก็จะมด
แต่ว่า
แต่คิดว่าไม่ใช่มดหิวข้าว
เบอร์พี่ก้องมีสมองไงก็เลยตอบตอบมอหินขาวพี่ต้องตอบมอหินขาว
ด้วยสระพยัญชนะแล้วมันน่าจะเป็นมอหินขาว
ใช่
เราไปเที่ยวมอหินขาวกันนะคะว่าอยู่ตรงไหนของแผนที่
ครับ อยู่ที่ไหนวะ
ทับด้วยทับด้วยสามคะแนน มอหินมอหินขาว
พี่คือพี่ก้องพี่ขออนุญาตครับ
เก่งมากเลยพี่โก้
มอหินขาวเนี่ยนะคะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิจริงๆด้วยนะคะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคาเขาเรียกว่า Stonehenge เมืองไทยนะคะที่นี่เนี่ยเป็นหมู่ของก้อนหินนะคะเป็นหินทรายที่มีขนาดใหญ่สีขาวโดดเด่นมากๆเลย Stonehenge เมืองไทยที่มอหินขาวนะคะชัยภูมิเก่งจังเลย แต่คะแนนก็ยังไม่หมดนะยังมีอีกที่หนึ่งให้ไปเที่ยวกันนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวที่นี่กันค่ะไปดูว่าอีกสามคะแนนจะเป็นที่ไหนคะ
ฮะ
ศาลไข่ฟง ไม่ไม่ใช่
ศาลอาญา
น่าจะศาลพญานาคครับ
ศาลพญานาค
น่าจะใช่นะศาลพญานาคมันมีจริงไอ้ที่ที่เป็นพญานาค
สิบห้าค่ำใช่กันที่ไหนตรงนั้นอ่ะที่แม่น้ำโขงแน่แหละครับ
ใช่มันต้องออกไป
หนองคายไม่รู้แหละตอบถูกก่อนหรือ
ก่อนอื่นขอให้ถูกว่าศาลพญานาคก่อนนะคะศาลพญานาคใช่หรือไม่ มาวาง อยู่ไหน
ใช่ป่ะ แถวนี้ป่ะ
แถวแถวนั้นอ่ะ
คายป่ะ
ขอบเลยพี่ขอบเลย ขอบเลย
หนองคายนี่เหรอ นี่เหรอ ตรงไหนอะ
มันติดกับลาวไม่ใช่ติดกับน้องมันไม่ใช่ติดกับมา
ติดนี่เหรอ
แถวนี้
นี่เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้อ่ะมันโอเคโอเค กดเลยกดเลยกดเลยนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ไม่รู้
เวียงจันทร์เวียงจันทร์อะไรหรอ ไปดูซิว่าศาลพญานาคจริงๆแล้วอยู่ตรงไหนนะคะ
อยู่แถวนั้นแหละ
เราหาหนองคายไม่เจอไงไม่รู้
หลังเชื่อ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ศาลพญานาคตั้งอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองที่มุกดาหารนะคะ ความเชื่อและศรัทธาที่มีต่อ พญานาคในแม่น้ำโขงนะคะเขาบอกว่าตรงเสา ต้นที่สองของสะพานมิตรภาพไทยลาวสองที่ฝั่งไทยเนี่ยตรงนั้นน่ะตรงกับถ้ำของพญานาค เขาจึงตั้งศาลพญานาคขึ้นมานะคะชาวบ้านบอกว่าจุดจุดนี้จะเป็นจุดที่พญานาคเนี่ยท่านจะขึ้นมาเพื่อให้พรและปกปักรักษาลูกหลานใครที่มีโอกาสได้มาสักการะนะคะให้ขอพรพญานาคณถ้ำพญานาคสะพานมิตรภาพไทยลาวสองที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
มุกดาหาร จำไว้
ไม่ว่าภาคไหนนะคะสถานที่ท่องเที่ยวก็สวยๆทั้งนั้น ไปเที่ยวทั้งทีไปทั้งครอบครัวไปเที่ยวเมืองไทยให้มีความสุขกันดีกว่านะคะ สรุปคะแนนตอนนี้เสมอกันนะคะยี่สิบห้าต่อยี่สิบห้า ฉะนั้นสองคะแนนนี้นะคะ จะตัดสินว่าใครนำนะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงอะไร บ้าเหรอ ใครกด
รู้แล้ว
บิ๊กกดสิ
ทำตัวตามสบายเหมือน
เจเออ
คุณคะ ไม่ใช่แอบเหงาหอยค่ะ
ใช่ไหม
ชื่อเพลง
ใช่ก็ได้
เป็นโสดทำไม
ชื่อเพลงเป็นโสดทำไม
ตอบไป
สองคะแนนเป็นของโก๊ะตี๋ จริงๆแล้วคือต้องสู้จึงจะชนะคุณเจนเจนนะคะ
เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเลบางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดีดวงอับ
ช่างมัน
พรหมทลิขิตไว้ให้เป็น
อ๋อ
สามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟันต้องสู้ ต้องสู้จึงจะชนะ